บอนสีเมืองพัทยานะคะ บอนสีเมืองพัทยา หน้านี้นะคะ ส่วนอันนี้ปางพระปางสมาธิ ปางสมาธิยังไม่มีจำนวนนะคะ ธิดาแม่กลองนะคะ ต้นนี้ยังไม่ถูกเพี้ยกินนะคะ จะสวยประมาณนี้นะคะธิดาแม่กลองสวยมาก ใครรับไปนะคะ เลี้ยงจะได้แบบนี้เลย อันนี้ปางรำพึงนะคะ บอนสีปางรำพึงรู้สึกว่ายังไม่ทำจำนวนนะ ออกสีชมพูนะคะ ปางรำพึง มีปางรำพึง ปางอุ้มบาทนะคะอันนี้อินทรชิตหน้าทองเนี่ยทำจำนวนได้ดีมากเนี่ย กัดจะกัดสไตล์นี้นะคะ กัดสไตล์นี้ อยู่เป็นกอเป็นกกนี่จะสวยเนี่ย อินทรชิตหน้าทองทำจำนวนได้เยอะมาก แต่ก็ดี เนี่ยไม่รู้จะไปไว้ไหนละ โชว์ก็ไม่ไหวละ มันมีเยอะเกิน ประมาณนี้นะคะ บอนสีของเรา